ปีกก็คือไก่ นะฮะก็คือไก่ ไก่สดแช่แข็ง ขณะนี้ ญี่ปุ่นนะครับ อนุญาตให้นำไก่สดแช่แข็งนะครับจากไทยเนี่ยเข้าประเทศได้แล้ว หลังจากถูกห้ามนำเข้าเมื่อปี สองห้าสี่เจ็ดนะฮะท่านลองนับดูนะฮะกี่ปีแล้ว สิบปีพอดี เป็นผลจากที่ท่านนายกยิ่งลักษณ์นะครับเดินทางไปญี่ปุ่น นะฮะ กลับมายังไม่ทันจะลงเครื่องบินเลยฮะทางนู้นบอกว่าเอาให้นำอนุญาตให้นำไก่ซึ่งได้ห้ามมาแล้วสิบปี ให้นำเข้าญี่ปุ่นได้นะฮะอันนี้ ยังไม่ต้อง ยังเดี๋ยวก็มีพวกอิจฉาอีกออกมาอีก นะมือไม่เขาเรียกมือไม่ทำแต่เอาตีนลาน้ำเดี๋ยวก็ออกมาอีก ออกมาพูดท่านู้นท่านี้อีกนะครับ ข่าวเกี่ยวกับการจะโค่นล้มรัฐบาลก็มีอยู่ตลอดเวลานะฮะ ไม่ต้องบอก ไม่ต้องบอกว่า อย่างไร นะฮะแต่ก็รู้กันอยู่แล้วก็รู้กันอยู่แล้วว่ามันมี ขบวนการที่เราเห็นหน้าเห็นตาตอนนี้ออกออกมาหมดแล้ว เริ่มออกมากันจนแทบหมดแล้วนะครับ ว่าหน้าตาเป็นอย่างไรขบวนการที่จะล้มล้างรัฐบาล แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ยากนะฮะเขาวิเคราะห์ออกมาแล้วว่าจะล้มยังไงก็ล้มไม่ได้เพราะว่า มีคน ผู้รักประชาธิปไตย รวมถึงคนเสื้อแดงหนุนหลังรัฐบาลนี้อยู่ ฉะนั้นขบวนการต่างๆตอนนี้กำลังเอาหัวสุมกันแล้วฮะคุยกัน ว่าจะเอายังไงทำอย่างไรก็ไม่สามารถจะทำให้รัฐบาลนี้ระคายเคืองผิวหนังได้กับ มีแต่ละครั้งมีแต่ละดอกที่ออกมานี่ก็หงายเงิบเป็นแถวหมดผู้ที่คิดจะล้มล้างรัฐบาล พ่อแม่พี่น้องที่รับชมรับฟังอยู่นะครับได้ยินเสียง ชวนเชิญนะฮะจากเวทีศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ ก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญมาที่ศาลากลางกันวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะฮะอาจจะว่างเว้นจากภารกิจ วันนี้อาจจะเป็นวันครอบครัวนะครับวันอาทิตย์แต่ว่าพอเย็นๆแล้วก็แวะกันมานะฮะแวะกันมาที่ศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการเรา มี หน่วยดูแลให้พวกท่าน นะครับอย่างดีไม่เคยมีอะไรที่จะทำให้ เวทีอย่างนี้มีปัญหา เนื่องจากเรามีหน่วยดูแลป้องกันรวมถึงเจ้าหน้าที่นะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจ ภูธร สมุทรปราการด้วยนะครับเจ้าหน้าที่ศาลากลางจังหวัดทุกท่าน ที่ช่วยดูแลพวกเราเป็นอย่างดีนะฮะ ครับฝากขอบคุณด้วยแต่ตั้งแต่เปิดเวทีมานะครับเราก็ราบรื่นเรียบร้อยดีนะฮะไม่มีปัญหา ไม่ว่าจะมีนกหวีดนกอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่สามารถที่จะเข้ามาทำให้เวทีนี้มีปัญหา เรียนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะฮะเรียนเชิญมาที่ศาลากลางจังหวัดวันนี้จะมี ผู้ปราศัย ครบถ้วน แล้วก็จะมีผู้ปราศัยเพิ่มเติมมาด้วยนะครับที่เพิ่งเข้ามา ดำเนิน รายการทางสถานีวิทยุ เก้าสิบจุดสองห้า แล้วก็จะมีจาก หนึ่งร้อยสี่ จุดหนึ่งศูนย์ รวมทั้ง เก้าสิบหก ของคุณเล็กจเด็ดด้วยนะครับ อ่าก็จะมาที่เวทีแห่งนี้คุณพิรมชาวนา ข่าวว่าตอนนี้อยู่ที่สุรินทร์นะฮะอยู่ที่สุรินทร์ไม่ทราบว่าจะกลับมาทันไหม พวกที่ปล่อยข่าวก็ยังปล่อยข่าวโดยเฉพาะอย่างยิ่งกปปส กลุ่มกบฏ นะฮะเรื่อง การจ่ายเงินให้กับชาวนาก็เอาไปปล่อยข่าวว่า ขณะนี้มีการจ่ายเงินให้กับทางภาคเหนือก่อนนะฮะเพื่อให้เกิดปัญหาชาวนา ปรากฏ มันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะครับไปดูตรวจสอบได้ทางธกสยืนยันนะฮะจ่ายตามใบประทวน เขาจะมีหมายเลขรันนิ่งนะฮะจะจ่ายตามนั้นไม่มีการข้าม กันเด็ดขาด ฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องชาวนาก็รับทราบแล้วก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับตาม ตามตามที่ได้ทางธกสเนี่ยได้แจ้งให้ทราบถ้าเกิดไม่จริงอย่างไร ชี้แจงหรือว่าติดต่อตาม มาที่ทางรัฐบาลนะฮะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ข้อเท็จจริงก็คือว่าทางธกสจ่าย จ่ายตามขั้นตอนนะฮะ จัดตามอันดับ ตามใบประทวนไม่มีการโดดข้ามหรือมีเส้นมีสายใดๆทั้งสิ้นนะฮะเงินก็มาแล้วตอนนี้เงินจำนำข้าว ไหลมาเทมานะฮะจากการขายข้าว จี ทู จี ให้กับจีนแล้วก็มีรัฐบาลอีกหลายรัฐบาล ต่างประเทศที่ติดต่อเข้ามาขอซื้อข้าวเนื่องจากหลายประเทศนะฮะประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการผลิตข้าวฉะนั้น ข้าว ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ หมายความว่ารัฐบาล ทำถูก การที่เราขายข้าวจำนำข้าวแล้วรัฐบาลขาดทุน ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งขาดทุนให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน นะฮะ เป็นการคืนกำไรคืนทุนให้กับพ่อแม่พี่น้อง ชาวนา ฉะนั้นการขาดทุน ในแต่ละปี ซึ่งแรกๆอาจจะมีการต้นทุนในการขาดทุนอาจจะค่อนข้างสูงถึงแม้จะสูงอย่างไรนะครับก็แสนกว่าล้านนะฮะแต่ประชาธิปัตย์ปรส หกแสนกว่าล้านไม่ได้อะไรเลย นะอันนี้ยังไม่รวมดอกเบี้ยที่ทางเราเนี่ยพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วไปจะต้องจ่ายให้กับ เป็นค่าดอกเบี้ยที่ไปกู้เข้ามาเพื่อมาชำระหนี้ปรส นะฮะมันเทียบกันไม่ได้นะฮะเทียบกันไม่ได้แต่ทางผู้ที่โดยผู้ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งปปช ซึ่งกวปเองก็ได้ไปดำเนินการทวงถามก็ยัง ไปข้างๆคูๆอยู่นะฮะ แล้วเราก็จะไปอีกในวันที่ สิบสามพ่อแม่พี่น้องเตรียมไว้นะฮะอาวุธชีวภาพ นารีแผนนารีพิฆาตไม่ทราบว่าอาวุธชีวภาพเนี่ยเตรียมไว้เรียบร้อยหรือยังนะฮะ เราจะใช้แผนนารีพิฆาตซึ่งขณะนี้ได้ข่าวว่าวิชามหาคุณเนี่ยกลัวมาก นะฮะเพราะคงจะรู้ฤทธิ์ อาวุธนี้ดีก็กลัว พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านเรียนเชิญนะฮะเรียนเชิญมาที่ศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ มีเริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วนะฮะแล้วก็ที่อยู่ด้านหลังเนื่องจากว่าอาจจะรอให้แดดร่มลมตกตอนนี้ก็แดดร่มลมแรง นะฮะอากาศเย็นสบายเรียนเชิญมาที่หน้าเวทีได้เลยนะฮะ ซึ่งมาจับจองที่นั่งกันพอสมควรแล้ว ก็ช่วงนี้ช่วงนี้เป็นเล็กๆน้อยๆช่วงปราศัยจะเน้นไปทางบันเทิงมากกว่านะฮะพอดียังไม่มีนักร้องที่ เอ่อเป็น ระดับมืออาชีพมาก็เอาสมัครเล่นไปก่อน นะครับถ้านักร้องที่สนใจจะมาก็มาข้างหลังเวทีแล้วก็มาบอกกับ น้องที่จัดเพลงนะฮะ ได้เลยนะครับผมก็จะพูดไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าจะถึงเวลาเคารพธงชาติ ที่ในเมืองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งแถว สีลมสวนลุมพ่อแม่พี่น้องไม่จำเป็นนะฮะ ถึงจำเป็นยังไงถ้ามันรอได้รออย่าผ่านแวะเวียนเข้าไปเด็ดขาด ได้มีข่าวมาว่าแม้แต่คนที่ผ่านไปแถวนั้นก็ยังโดน ยิงนะฮะมีมีมีการยิงออกมาจากข้างใน ฉะนั้นมันกลายเป็นอะไรฮะ อันตรายแล้วก็มีบังเกอร์ขนาดมีบังเกอร์เต็มไปหมดผมไม่รู้ว่าบังเกอร์เนี่ยเขาไปตั้งเพื่ออะไร ไม่ไม่ไม่ทราบจริงๆดูแล้วงงว่าไปตั้งบังเกอร์ตรงนั้นนะตั้งเพื่ออะไร นะฮะโจรก็อยู่ในนั้นเต็มหมดแล้วบังเกอร์ไปตั้งล้อมรอบโดยทหาร กปปส อยู่ในนั้น มีหมายจับ นะฮะจากศาล บางคนเนี่ยโดยเฉพาะไอ้เทือกหน้าดำเนี่ยได้อีกใบหนึ่งล่าสุด หมายจับคดีเก้าสิบเก้าศพนะฮะก็ยังลอยหน้าลอยตาอยู่ในสวนลุมนะฮะ ลอยหน้าลอยตาเพราะว่ามี กองกำลังติดอาวุธ เต็มไปหมด นะฮะทั้ง ตึกสูงทั้งบังเกอร์ เต็มไปด้วยกองกำลังติดอาวุธ เพื่ออะไรฮะกองกำลังติดอาวุธ ไว้ปกป้องกปปสใช่หรือไม่ นะฮะไม่ต้องไม่ต้องบอกก็เป็นคำตอบที่เราทราบดีอยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นบน พื้นที่โลกของเราใบนี้ พื้นที่ประเทศนี้ดีกว่าไม่ใช่โลกใบนี้เขาคงไม่มีเกิดนะฮะมีแต่ประเทศไทยนี่แหละโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตกทม มีทั้งรถ ตรวจรถมอเตอร์ไซค์สะพายอาวุธปืนเพ่นพ่านเต็มไปหมด นะฮะพ่อแม่พี่น้องไม่สมควรไปเลยในย่านนั้น อันตรายนะฮะอันตรายไม่ทราบว่าจะไปโดน ไม่พอใจ ไม่สบอารมณ์ใครก็อาจจะมีปัญหากลับมาได้มีข่าวมาตลอด นะฮะขณะนี้ นาย สมชัยอิสระก็โดนแล้วห้าข้อหา จากการที่นำ เข้าใจว่าคิดว่าเขาคิดว่าเป็นคนเสื้อแดง หลังจากเอาไปซ้อมจนกระทั่งหนำใจแล้วก็เอาไปโยนทิ้งแม่น้ำนะฮะปรากฏว่า เหมือนกับว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงก็ยังไม่สามารถทำให้เขาเป็นอันตรายอะไรได้ก็ มีชาวบ้าน ไปช่วยมาขณะนี้ ทาง ปราจีนบุรี ศาลปราจีนฮะก็ออกหมายจับแล้วออกหมายจับเรียบร้อย แต่ว่ายังยังทำอะไรไม่ได้นะฮะเพราะว่าไปหลบอยู่ใน สวนลุม ซึ่งมีกองกำลังคุ้มกันอย่างดี นะหนาแน่น ข่าว ที่เชียงใหม่ ที่เชียงใหม่เมื่อวานมีการชุมนุมของคนเสื้อแดง เยอะมากนะฮะเยอะจนกระทั่ง ผู้ที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทหาร นะครับ ถึงกับ ระส่ำระสายนอนไม่หลับ นะฮะ เห็นคนเสื้อแดงชุมนุมกันเนี่ยเยอะมาก เยอะจนกระทั่งเขา เขาคิดไม่ถึงเพราะเขาคิดอะไรไม่ถึงนี่แหละเขาถึงทำอะไรที่มันผิดผิดอยู่ ฉะนั้น ควรจะ จบแล้วก็เลิกได้แล้ว นะฮะ คนเสื้อแดงที่ไปชุมนุมกันอยู่ที่เชียงใหม่ มาจาก สิบสี่ จังหวัดภาคเหนือ สนามกีฬา เจ็ดร้อย ปี แดงเถือกไปหมดนะฮะ เต็มไปด้วย ประชาชนคนเสื้อแดงไปแสดงออกไปแสดงพลังให้เห็นว่าคนที่เขารักประชาธิปไตยเขาไม่ยอมแล้วนะครับท่านจะทำอะไร นะฮะเขาไม่ยอมให้ท่านทำอีกแล้ว เมื่อปี สี่เก้า ท่านอาจจะได้ดอกไม้ไปเสียบปลายกระบอกปืนนะฮะแต่ปีนี้แต่ช่วงนี้ระยะนี้เวลานี้วินาทีนี้คงไม่ได้แล้วครับคงไม่ได้ดอกไม้ท่านก็ทราบแล้วว่าท่านจะได้อะไรนะฮะท่านจะได้อะไรจากคนผู้รักประชาธิปไตย คำตอบมันมีอยู่แล้วนะครับฉะนั้นผู้ที่คิดจะทำอะไรนะทางที่ดีก็หยุดหยุดแล้วก็จบแล้วก็เลิกซะประเทศเราล้าหลังประเทศอื่นเขามาแล้วขณะนี้เรานะครับ บ้านน้องเรา นะครับ เอารถไฟความเร็วสูงมาจ่ออยู่ที่ชายแดน ของเราเนี่ยยังไม่ได้ลงตอหม้อเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเพียงแต่แค่ผ่าน ผ่านกฎหมายก็บอกแล้วว่า จะคอร์รัปชันแล้ว นะยังไม่ได้ทำอะไรเลยบอกคอร์รัปชันแล้ว ฟ้องนู่นฟ้องนี่ฟ้องจนนัวเนียนุงนังไปหมดนะฮะทำทุกวิถีทาง ขณะนี้ ก็ไปร้องการเลือกตั้ง กับ อ องค์กรอิสระ ศาลปกครอง บอกว่าเลือกตั้งที่เลือกมาเนี่ยให้เป็นโมฆะ นะฮะ พยายามทำทุกวิถีทางโดยแง่กฎหมายเนี่ยแม่ก็ศาลปกครองเนี่ยก็ไม่เกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องอยู่แล้วแต่ก็ไปรับเอาไว้ ชงกันเข้าไปนะชงกันเข้าไปเอาแหละ ท่านจะทำอย่างไรก็ทำไปเถอะแต่ขอบอกไว้เลยนะครับว่าคนผู้รักประชาธิปไตยเขาไม่ยอมแล้ว เขาไม่มีใครยอมนะฮะ รอแต่ว่าวัน วันใดวันหนึ่งใกล้ๆนี้แหละฮะเราจะต้องทำบางสิ่งบางอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งแน่นอนคือวันที่สิบสามเนี่ยนะฮะเราจะไปที่ปปช แน่นอน นัดไว้เลย นัดปปชไว้เลยนะฮะประตูไม่ต้องล็อกนะครับรั้วไม่ต้องใส่กลอน เปิดเลยครับเปิดไว้รอเลยครับเราจะไปถามนะฮะเพราะไม่เช่นนั้น ท่านจะอาจจะโดนนารีพิฆาตแผนนารีพิฆาตซึ่งผผอ.สอนลักษณ์นะฮะหน่วย หน่วยปฏิบัติการพิเศษ นะฮะเตรียมพร้อมไว้แล้ว ว่าจะไปเยือนไปเยี่ยมปปช.
โดยมีหน่วยนารีพิฆาตได้ข่าวว่าตอนนี้สั่งชุดทูพีซไว้แล้วด้วยพี่แขกไม่ทราบว่ามาลองชุดหรือยัง เจ๊พรไปลองชุดหรือยังนะฮะเขาสั่งไว้ให้แล้ว <laughs> ฝนมัน ฝน ถ้าเจ๊พรไม่ใส่เนี่ยฝนมันจะตกหน้าหนาวแต่หน้าร้อนนั่นแหละเสียนะเผลอๆจะมีหิมะตกลงมาด้วย เอ่อ นักร้องไม่มีเหรอครับวันนี้ผมพูดมาพอสมควรแล้วไม่มีเหรอ ขึ้นมา เจ๊พรผมเนี่ยผมไม่ใช่ป่าย่นนะ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับวันนี้ที่ศาลากลางเนี่ยมีเวที อีกหนึ่งวัน นะมีเวทีอีกหนึ่งวัน ได้ข่าวว่าพ่อแม่พี่น้องเราบางส่วนขณะนี้อาจจะไปที่เวทีที่ตรงกิ่งแก้วนะฮะ แต่เดี๋ยวอาจจะมีการมูฟหรือเคลื่อนย้ายมาที่นี่ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในจังหวัดสมุทรปราการหรือใกล้เคียงนะฮะได้ยินเสียงนี้ วันนี้นะครับมาที่ศาลากลางจังหวัดเมื่อวานการปราศัยน้อยไปนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าเป็นการเน้นเน้นเรื่องคอนเสิร์ตเรื่องให้มีการผ่อนคลายจากไม่ว่าจะเป็นผู้ปราศัยเองหรือว่าพ่อแม่พี่น้องเองเมื่อวานนี้ให้ผ่อนคลายกันนะครับ จะได้คลายเครียดนะฮะเราเครียดกันทุกวัน เดี๋ยววันนี้จะมีมาเพิ่มความเครียดอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะจะมีนักปราศัย มา ที่เวทีแห่งนี้เหมือนเดิม มาพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็อาจจะมีข้อมูลข่าวสารมาเพิ่มเติมให้กับพ่อแม่พี่น้องเราเหมือนเดิม ที่ในกรุงเทพก็ยังวันนี้ข่าวข่าว ระเบิด การปะทะกันวันนี้ค่อนข้างเงียบนะฮะเงียบนี่ก็หมายความว่าเมื่อวานเมื่อคืนวานอาจจะมีเหตุบางอย่าง อาจจะมีการพูดคุยอะไรกันบางอย่างซึ่ง ยังไม่เป็นที่ ปรากฏแน่ชัดก็ยังเก็บไว้ก่อนยังไม่พูดอะไรนะฮะจนกว่าจะมีการเคลื่อนไหวการขยับขยายอะไรบางอย่าง ก็จะมาบอกพ่อแม่พี่น้องให้ทราบขณะนี้เราก็ต้องเตรียมนะฮะเตรียมพร้อมอยู่เหมือนเดิม นะฮะว่าจะเอาอย่างไรต่อไปใน วันต่อๆไปวันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้ เหตุการณ์ต่างๆ ต้องจบนะฮะต้องจบโดยเร็ว ขณะนี้เองเศรษฐกิจศูนย์ไปแล้วประมาณเกือบห้าแสนล้าน ใครรับผิดชอบ นะฮะใครรับผิดชอบ ทุกอย่าง เริ่มถดถอย งานเริ่มลดน้อยลง พี่น้องประชาชนหลายคนที่ทำมาหากินต้อง เปลี่ยนงานนะฮะเปลี่ยนงานคือสบายขึ้นกลับไปอยู่บ้านเฉยๆ เพราะว่างานหมดนะฮะไม่มี งานเข้า ผู้ว่าจ้างก็ต้องลดค่าใช้จ่ายลง โดยการให้พนักงานบางส่วนต้องหยุดนะฮะ หรือทำก็โอ ที overtime นะครับล่วงเวลาน้อยลง น้อยลงทุกอย่างพ่อแม่พี่น้องเราทำงานเนี่ย เราพึ่ง เงินเดือนเนี่ย ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งเราพึ่งล่วงเวลานะฮะต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงและอีกส่วนหนึ่งงานบริการก็ พึ่ง เงินพิเศษ จากผู้ที่เข้ามาใช้บริการในเมื่อ คนใช้บริการลดน้อยลงนักท่องเที่ยวลดน้อยลงเขาไม่มานะฮะ ผู้พนักงานจะเอาเงินที่ไหนเงินเดือนเนี่ย ว่าไปแล้วเนี่ยไม่พอค่าเช่าบ้าน นะค่าใช้จ่ายประจำวันก็ไม่พอแล้วใช้เงินพิเศษเนี่ยฮะเบี้ยเป็นเบี้ยเลี้ยงทาน หากินไปวันวันหนึ่ง ใช้จ่ายไปวันวันหนึ่งนะครับ ทำแทบตายนะครับผมมองดูรอบๆเนี่ยผมไปไหนเนี่ยพ่อแม่พี่น้องลองมองดูพ่อแม่พี่น้องเรา ทำเนี่ยเหนื่อยสายตัวแทบขาดนะฮะ ก็ต้องยังเป็นหนี้เป็นสิน นะไปตลอดเพราะอะไรเราลองมองดูเหตุผลต่างๆ ที่มันเกิดขึ้น เพราะว่ามันมีการกดขี่นะครับในเรื่องเศรษฐกิจทุนผูกขาด มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงทำไมก็ถึงไม่ยอมไม่ยอมให้มีการเลือกตั้งผ่าน เพราะว่าทุกอย่างมันจะไปสู่การปฏิรูปเราต้องปฏิรูปทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นองค์กรอิสระไม่ว่าจะเป็นรัฐ ของรัฐองค์กรของรัฐรัฐวิสาหกิจต่างๆพวกนี้ เป็น สิ่งที่ต้องมีการปรับเปลี่ยนทำไมรัฐวิสาหกิจเขาถึงต่อต้านท่านนายกทักษิณ เพราะท่านนายกทักษิณมีโครงการว่าจะเข้าไปปฏิรูปรัฐวิสาหกิจทุกรัฐวิสาหกิจ นะครับ พวกสหภาพรัฐวิสาหกิจทั้งหลายแหล่จึงออกมาต่อต้าน รัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ก็โดนต่อต้านจากรัฐวิสาหกิจ ที่รวมกันอยู่ในกปสเนี่ยเยอะมากนะฮะอยู่ในกลุ่มนั้นทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นไอ้ สมศักดิ์โกไสยสุขนะฮะเอ่ยชื่อได้เลย ทั้งนั้นเลยครับที่มีส่วนได้ส่วนเสียอยู่ในรัฐวิสาหกิจ รัฐวิสาหกิจมี ส่วนเกิน ที่ไม่ควรเยอะมากไม่ว่าจะเป็นโบนัสไม่ว่าจะเป็น เบี้ยเลี้ยงค่าใช้จ่ายนะครับต่างๆแล้วถามว่าพวกนี้การเข้า ออกไม่ต้องพูดถึงไม่มีใครอยากออก คนเข้าก็อยากจะเข้าแต่ว่าเข้าได้เฉพาะนะฮะ เข้าได้เฉพาะเป็นไปหมดในส่วนของรัฐเนี่ยเป็นไปหมดทุกที่ทุกแห่งจะต้องมีเส้นมีสาย จะต้องมีทุกอย่างมีภาคธุรกิจเข้ามายุ่ง นะครับลูกหลานเราเรียนเก่ง เรียนเก่งมีความรู้ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไป เป็นตำแหน่งหน้าที่ที่สมควร ขณะนี้ล่าสุดเรื่องทหารแต่งตั้งนะครับพ่อแม่พี่น้องคงจะอาจจะทราบอยู่แล้ว คู่อริคู่อริของของของเรียกว่าของเราก็ได้นะฮะเป็นคู่อริของคนเสื้อแดง เมื่อสมัยปีห้าสามนะครับลูกของคนเสื้อเสื้อคับอ่ะ นะล่าสุดขึ้นมาเป็นผบลหนึ่งนะฮะ พลหนึ่งรออแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง มารอเราอยู่แล้วครับมารอเราอยู่แล้ว เขาอาจจะเก่งนะก็ก็ไม่ว่ากันนะฮะเก่งด้วยความสามารถแต่ท่านลองสังเกตไหมฮะผมทายไว้ก่อนเลยถ้าประเทศชาติเรายังเป็นแบบนี้อนาคตอีกไม่กี่ปีก็จะมีตระกูลจันโอชาเนี่ยขึ้นมารอนะฮะขณะนี้ก็ไปรออยู่แล้วเป็นแม่พักภาคสามอยู่ที่เชียงใหม่ แล้วเชื่อได้เลยผมทายไว้ก่อนเลยถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรพอประยุทธ์จันโอชาเกษียณ น้องชายที่อยู่ที่เชียงใหม่จะต้องกลับมานั่งขั้นแรกก่อนรองผบทบ นะแล้วพออีกปีขยับขึ้นเป็นผบทบ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอหมดรุ่นนี้ก็มาอีกรุ่นหนึ่งนะฮะคงสมพงษ์ก็มารอแล้วนะครับเป็นผบพลหนึ่งรออแล้วนะฮะเดี๋ยวพออีกนั่นก็ขยับขึ้นมานี่พลตรีไม่ละพลตรีเดี๋ยวก็ขึ้นพลโทพลโทก็ขึ้นรองแม่ทัพเป็นแม่ทัพเป็นแม่ทัพแล้วตอนนี้เป็นแม่ทัพแล้วขึ้นเป็นรองผบทบเดี๋ยวก็ขึ้นเป็นผบทบนะครับเขาก็ส่งไม้ต่อกันมาตลอด พ่อแม่พี่น้องเราก็คงจะทราบคร่าวๆนะครับทำไมลูกหลานเราเนี่ยเรียนเก่งไหม นะฮะ ตาม ตามต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นคนรากหญ้าที่อยู่ต่างจังหวัดผมเคยไปในในที่ต่างๆในต่างจังหวัดเก่งนะฮะลูกหลานเราเนี่ยเก่งมากๆนะครับแต่ด้วยหลายๆอย่างไม่มีโอกาสนะฮะไม่มีเงินที่จะเรียนต่อ แต่ก็ฉะนั้นก็ไม่ได้ศึกษาต่อทั้งๆที่เรียนเก่งเกรดเนี่ยดีมากๆเยอะแยะเลยท่านนายกทักษิณท่านเข้ามาปุ๊บผมก็ชอบแล้วโครงการหนึ่งก็คือ นักเรียนเรียนฟรี นะฮะเล่าเงินจากไหนครับ เอาเงินจากหวย นะฮะเอาขึ้นมาบนดิน แล้วก็ ลูกหลานเรา อีกหนึ่งนาที เดี๋ยวจะเคารพธงชาตินะครับ